بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب يسر ولا تعسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความปิติยินดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่งท่านครับ สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญกับชีวิตของเราและสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับเรา เป็นคนเลือกเป็นน้องครับ เลือกทางเลือกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามา เลือกอย่างไร ได้อย่างนั้นพี่น้องครับ บางคนอาจจะถามว่าอัลลอฮฺกำหนดมาไม่ใช่หรือใช่พี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมาอินนากุลละชัยอินคอลักนาฮูบิกอดรินทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเราให้เกิดมากำหนดให้เกิดมาให้มีมานั้นด้วยกับสิ่ง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดไว้ที่เราเห็นมาฟูซ แต่ในขณะเดียวกัน ขณะเดียวกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็มอบสิทธิการเลือกพี่น้องครับ สิทธิการเลือกให้กับผมให้กับท่าน เลือกว่าจะไปสวรรค์ หรือว่าเลือกจะไปนรก เลือกสิ่งที่เป็นความสุข หรือจะเลือกในสิ่งที่เป็นความทุกข์ อัลลอฮ์ให้ให้ฮุรียะห์ในอิคติยาร์ให้ความมีอิสระในการเลือกของเลือกที่เราเลือกการที่เราใฝ่การที่เราปรารถนาการที่เราเลือก ในอัลกุรอานกล่าวไว้หลายอายะห์พี่น้องครับหนึ่งในอายะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสบอกกับเราในประเด็นนี้พี่น้องครับฟะมันชาอะฟันยุมินวะมันชาอะฟันยักฟุรใครก็ตามที่ประสงค์ที่จะเลือกที่จะมุมินที่จะศรัทธากับอัลลอฮ์และได้รับความดีงามก็จงเลือกเถิด และใครก็ตามที่ประสงค์ที่จะปฏิเสธอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลือก อัลลอฮ์ให้ได้เห็นให้ได้รู้ แจกแจงรายละเอียดได้เห็นและเสร็จแล้วสิทธิเลือกเป็นของเรา นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสกับเราไว้เช่นเดียวกันพี่น้องครับอัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ นะซีรอลิลบาชัรนั่นเป็นการตักเตือนนะครับให้กับผู้คนเรื่องของนรก เรื่องของความความโหดความรุนแรงความทุกข์ยากในนรก สิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนกับเราไว้ ลิมันชาอะมินกุม ลิมันชาอะลิมันชาอะมินกุมอายะตะกัดดัมเอายะตะอัคร เตือนนี้ให้กับคนที่ประสงค์เลือกกับที่จะรุดไปข้างหน้าหรือจะถอยหลัง จะรุดไปนรก นะครับหรือจะถอยหลังออกมา จะรุดไปสวรรค์ นะครับหรือจะถอยหลังออกจากสวรรค์ลงสู่นรก เลือกพี่น้องครับทางเลือกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามา เช่นเดียวกันพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เราเลือก ในสิ่งที่เป็นความดีงามสิ่งที่เป็นในอาคิเราะห์ครับฟะมันฟะมัน ฟะมันกานะยุรีดุลอาจิละใครก็ตามที่ประสงค์ ครับที่จะเลือกไป เลือกการตอบแทนแบบเร่งด่วนคือประสงค์เลือกการตอบแทนความสุข ความสนุกสนานในโลกดุนยานี้ อัจญันนาโลฟีมานะชะลิมันนุริดเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็จะรีบให้เขาได้รับสิ่งนั้น สำหรับคนที่อัลลอฮฺ ประสงค์และจำนวนสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์จะเป็นใครเท่าไรเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซุมมะญะอัลนาละฮูญะฮันนะมะยัศลาฮามัซมูมันมัดฮูรอส่วนในอาคิเราะห์ เราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้เขาลงนรกในสภาพที่อัปยศอดสู ดุนยานี้อยากจะได้อะไรอาจจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการสอดคล้องกับนัฟสูของเขา ได้ไปพี่น้องครับแต่ในอาคิเราะห์นี่ไม่ได้นั่นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่เรานั้นเลือกกันผิดๆครับเลือกกันผิดๆแล้วก็นำพาให้ชีวิตเรานั้นสู่หายนะ ในอายะถัดมาพี่น้องครับในอายะที่สิบเก้าซูเราะตุลอิสราอัลลอฮ์ทรงตรัสว่าวะมันอารอดัลอาคิเราะห์ใครก็ตามที่ปรารถนาในอาคิเราะห์เลือกที่จะไปอาคิเราะห์ วะสะอาละฮาสะอายะฮาโดยที่เขานั้นมีความทุ่มเทมุ่งมั่นในการที่จะปฏิบัติตามสิ่งที่เขาเลือก วะฮุวะมุมินโดยเขามีอีมานศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะอูลาอิกะกานะซะอยุฮุมมัชกูรอบุคคลเหล่านั้นการขวนขวายการทุ่มเทของเขากับสิ่งที่เขาเลือกนั้นจะได้รับการตอบรับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นพี่น้องครับทางเลือกสองทาง ครับเลือกในดุนยาเลือกความสุขสะดวกสบายสิ่งที่เราต้องการ ครับแต่สุดท้ายนั้นสิ่งนี้นำพาสู่หายนะในบ้านในบั้นปลายมันเป็นสิ่งที่น่าอัปยศอดสูแต่ใครก็ตามครับที่เขานั้นเลือกในอาคิเราะห์เลือกที่จะไปอาคิเราะห์เลือกในการปฏิบัติ ที่จะทำที่จะทิ้ง ครับที่จะอยู่ที่จะไป ครับเลือกไปอาคิเราะห์เลือกเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลือก เพื่อผลบุญของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การเลือกของเขานั้น ที่ตั้งมั่นอยู่บนการศรัทธามั่นกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้อีมานศรัทธานั้นไปประกอบในการเลือก นะครับเลือกในสิ่งที่ดี การเลือกของเขาก็จะรับการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นนะครับในสิ่งที่เราเลือกจึงเป็นสิ่งที่มันมีมันเป็นตัวแปรสำคัญ ตัวแปรสำคัญสิทธิพิเศษสิทธิที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราทุกคนมาผ่านเหตุการณ์ผ่านเรื่องราวบททดสอบต่างๆที่เกิดขึ้น เราจะเลือกไปไหนพี่น้องครับเลือกจะทำอะไร เลือกที่จะทุกข์หรือจะสุข เหตุการณ์ความยากลำบากที่เกิดขึ้นหลายคนเลือกที่จะคิดท้อแท้ที่จะสิ้นหวัง ที่จะฟูมฟายแต่อีก คนหนึ่งเขาเลือกที่จะให้สิ่งนั้นเป็นพลังเป็นแรงบันดาลใจ จากวิกฤตให้เป็นโอกาสเขาเลือกเสร็จแล้วเขาได้ได้ในสิ่งนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราไว้ในสิ่งนี้พี่น้องครับอย่าไปโทษกอฎอกอดัรว่าอัลลอฮฺทรงกำหนดมา อัลลอฮฺทรงกำหนดมาแล้วอย่าไปคิดแบบนั้นพี่น้องครับนั่นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน ครับความเข้าใจที่ถูกต้องคือความความเข้าใจของอัลลอฮฺซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมาแล้วก็จริงแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้ทางเลือกกับเราทางเลือกกับเราแต่เพียงแค่สิ่งที่เราเลือกกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมันจะไปสอดคล้องกัน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกกับเราใช้กับเราครับยะมาลูจงทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นประโยชน์ฟะกุลลุนมุยัสซารุลิมาคุลุกะละทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะอำนวยไปตามสิ่งที่เขาได้ถูกกำหนดเอาไว้ นั้นเลือกพี่น้องครับทำเลือกในสิ่งที่ดี หนึ่งในตัวอย่างที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะให้เราเลือกนั่นคือตุนกอฮุลตุนกอฮุลมารอุลิอัรบะอิน ภรรยาหญิงนั้นจะถูกขอนิกาห์แต่งงานด้วยกับสี่ข้อคำว่าหญิงก็คือชายก็เหมือนกัน จะสามีจะเป็นภรรยา นะครับใครก็ตามที่จะเลือกสามีภรรยา นะครับก็เลือกมาในสี่สี่ข้อนี้ส่วนใหญ่ ลี่ยามานี่ฮะอันเนื่องมาจากความสวยความหล่อ ครับสองลี่ฮาซาบิฮาด้วยกับเกียรติด้วยกับวงตระกูล สาม วาลี สาม ในเรื่องของทรัพย์ครับวาลีมาลิฮาในเรื่องของทรัพย์ สี่ วาลีดีนี่ฮะด้วยกับศาสนาของเขาหรือเธอผู้นั้น สี่ข้อนี้พี่น้องครับ การที่จะมีคู่ครองการที่จะเลือกคนที่จะเข้ามาและการเลือกคู่ครองเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นตัวแปรสำคัญหนึ่งสำคัญในระดับต้นๆที่จะทำที่จะเป็นเหตุเหตุสบับสบับให้เราได้รับความดีความสำเร็จความสุขหรือความทุกข์ในชีวิตเรา คนส่วนใหญ่พี่น้องครับเลือกอย่างไรพี่น้องครับส่วนใหญ่ก็จะเลือกสวยถูกใจ ถูกนับสูถูกจริตของตนเองนะครับโดยเฉพาะสังคมปัจจุบันในวันนี้ก็จะคิดในสิ่งนี้นะครับนั่นคือมุมมองของของ ของว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวคนที่จะเลือกมาเป็นสามีภรรยาของตนเอง แต่คนที่เป็นผู้ใหญ่ก็จะอาจจะมองลึกลงไปอีกครับมองว่าจะวงตระกูล มองว่าทรัพย์นะครับก็จะมองในสิ่งนี้เพื่อให้ลูกหลานนั้นสะดวกสบาย เรื่องศาสนาเอามาไว้ที่หลัง แต่ตอนรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกทางเลือกกับเราที่ชัดเจนทางเลือกที่ถูกต้องทางเลือกนะครับทางเลือกเลือกอย่างไรได้อย่างนั้น ฟัสฟัดบิซาติดดีนจงเลือกคนที่มีศาสนาไว้ก่อน คนที่มีเอาศาสนาไว้อันดับหนึ่ง ตริบัตยาดากามันจะทำให้ท่านมีความสุขจะทำให้ได้รับความดีบารอกะห์ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ ถ้ามีศาสนาแล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น นั่นคือทางเลือกนะครับทางเลือกที่เราเรามองข้ามผ่านกันไป เรามาบ่นไปทางไปนะครับว่าเรามีปัญหาชีวิตในครอบครัวอยู่กันไปแล้วมีปัญหาแตกแยกทะเลาะกัน เพราะอะไรฮะเพราะกระดุมเม็ดแรกเรากัดผิดพี่น้องครับ เราเลือกตามนับโสเราเลือกตามกระแส ไม่ได้เลือกตามสิ่งที่ศาสนาของเรานั้นให้เล็งถึงความสำคัญ ครับคือให้มีศาสนาก่อน ถ้ามีศาสนาแล้วสุดท้ายก็จะดี ไม่แปลกที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้พี่น้องครับ อิซาจาอะกุม รอจุลุน เมื่อมีคนคนหนึ่งมาสู่ขอท่าน นะครับ ที่อิซาจาอะมันตัรดาวนะดีนะฮูวะคูลุกวะคูลุกวะคูลุกอฮูคนถ้ามีคนมาสู่ขอ ลูกสาว ท่านคนที่ท่านพอใจเขามีหนึ่งมีมารยาทที่ดีสองเขามีศาสนา ฟาซาวิจูฮุจงนิกาจงยกลูกสาวให้ท่านให้เขาไปเถอะ เขาอาจจะจนเขาอาจจะไม่มีเกียรติเขาอาจจะไม่มีตำแหน่งเรื่องเล็ก แต่ขอให้มีศาสนาเลือกคนที่มีศาสนาไว้ก่อน ครับว่าอิลลัมตัฟอันถ้าหากว่าท่านไม่ทำแบบนั้นแล้วเลือกเอาตามน้ำโซเอาความสวยเอาความหล่อเอาวงตระกูลเอาเกียรติไว้ก่อนเอาความพึงพอใจส่วนตัวไว้ก่อนถูกจริตของตนเองไว้ก่อน ตะกุนฟิตนะตันฟิลอัรฎ์สิ่งนี้มันจะกลายเป็นความความเสื่อมถอยความปั่นป่วนความยากลำบากนะครับในพื้นแผ่นดินวะฟาซาดุนกะบีรุนและแน่นอนความเสียหายอันยิ่งใหญ่ก็จะเกิดขึ้นทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ นั่นคือสิ่งที่เรานั้นจะต้องใส่ใจครับเรานะครับพ่อแม่ผู้ปกครองที่จะเลือกลูกสาวสามีภรรยาให้กับลูกเรา หรือคนที่จะเป็นเจ้าสาวคนที่จะเป็นเจ้าบ่าวคนที่จะเลือกพี่น้องครับ นั้นเลือกตามสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกเอาไว้เลือกอย่างไรก็จะได้อย่างนั้นเราไม่ต้องมาแก้ปัญหากันที่ปลายเหตุ ที่มีปัญหาที่มีอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตในครอบครัวที่เกิดขึ้นก็เพราะประเด็นว่าเลือก จะบอกว่าอัลลอฮฺกำหนดมาอันนั้นเป็นปลายเหตุพี่น้องครับ ต้นเหตุคือเลือกพี่น้องครับเลือกคนที่ใช่คำว่าใช่นั้นไม่ใช่เพียงแค่ว่าไม่ใช่ใช่ว่าสวยหล่อตามอารมณ์นับสูของตนเองไม่ใช่เพียงมีเกียรติไม่ใช่มีแค่ทรัพย์ อันนี้เป็นประเด็นรองข้อแรก คือมีศาสนามีศาสนาแม้ไม่มีเกียรติแม้ไม่ได้สวยไม่ได้หล่อพี่น้องครับแต่สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่จีรังยั่งยืนเป็นสิ่งที่ทำสร้างความดีสร้างบารมีให้กับครอบครัวนะครับนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ให้เราเลือก อัลลอฮ์ให้เราเลือกและใช้ให้เราเลือกในสิ่งที่ดีเมื่อมีคนมาขอลูกสาวเราครับหรือมีมี คนนั้นเขามีศาสนาเขามีมารยาทที่ดีเขาอาจจะไม่ตรงจริตเราเขาอาจจะไม่ ไม่ได้หล่อตระกูลเขาอาจจะไม่ได้เลอเลิศอะไรแต่เขาเป็นคนดีนะครับดีที่ว่านั่นคือมารยาทดีศาสนาดีฟาซาอูยูฮุก็จงนิกาจงยกลูกสาวให้กับเถิดนะครับวะอิลลัมตัฟอันถ้าไม่ทำแบบนั้นแล้ว เพียงไม่คิดแบบนั้นไม่คิดแบบนี้ครับ จะไปเลือกไปหาคนที่พอใจคนที่สวยคนที่หล่อตรงจริตของตนเองคนที่มีฐานะมีเกียรติ ตะกุนฟิตนะตัน ต่อไปจะเกิดฟิตนะความระส่ำระสายความยากลำบากที่เกิดขึ้นปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น ว่าฟาซาดุนฟิลอัรฎ์ และความว่าฟาซาดุนกะบีรุนและความเสียหายความล่มสลายอันยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ ทั้งหมดพี่น้องครับอยู่ที่ทางเลือกที่ท่านเลือกในวันนี้เลือกวันนี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สิทธิ์กับเราเลือก นะครับเป็นความโปรดปรานเป็นความดีงามด้วยกับสิ่งนี้เองนะครับที่อัลลอฮฺให้กับเรามีทางเลือกแล้วจึงให้ความดีกับเราให้สวรรค์กับเราให้นรกสำหรับเรา ครับมีสวรรค์มีนรกอยู่มีความสุขมีความมีความทุกข์อยู่ ให้เราเลือก อยู่ที่เราเลือกนะครับไม่ใช่ ไปโทษอยู่ที่กอฎอกอดัรไม่ใช่พี่น้องครับกอฎอกอดัรนั้นจะอยู่ที่จะเป็นไปตามสิ่งที่เราเลือก สิ่งที่เราเลือกอัลลอฮ์ให้สิทธิในการเลือกของเรา นั่นขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ฮิดายะห์นำกับเราเลือกในสิ่งที่ใช่ฟะมันชาอะฟะมันชาอะฟันยุมินวะมันชาอะฟันยักฟุรใครประสงค์เลือกจะเป็นมุมินผู้ศรัทธาก็เลือกไปสวรรค์ ใครจะเลือกปฏิเสธก็ไปไปนรกไปขุมนรกก็เลือกเอา แล้วเราจะเลือกไปนรกทำไมล่ะครับเลือกไปหายนะทำไมนะครับนั้นเราก็เลือกไปสวรรค์เมื่อเลือกไปสวรรค์แล้วก็ ทำตาม เส้นทางสู่สวรรค์แน่นอนพี่น้องครับความดีความสุขความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์ อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์